สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ₺Official นะครับ เอาพี่น้อง ได้เวลาเตรียมตัวเดินทางแล้วครับ ไอ้กุ้งเนี่ย เตรียมตัวครับพี่น้องเตรียมตัวเดินทางแล้วครับ เช็ครถเช็คล่างเรียบร้อยนะครับ เตรียมความพร้อม ครับพี่น้อง ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเตรียมความภาระของท่านให้เรียบร้อย นะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับขอให้ทีมงานเดินทางปลอดภัยทุกคันนะครับ พี่น้องเอา ผมมากับปั้นแอร์แล้วครับ โอ้ถอยแล้วครับถอยแล้วถอยแล้ว
มันกำลัง
สวัสดีครับ
ไอ้กำลังจะแข่งเนาะ
เอา เตรียมตัวแล้วครับตั้งลำแล้วครับพี่น้องตั้งลำแล้วเตรียมตัวเดินทางแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยหน้าขอหน้าพัดแล้วอยู่ ไอ้ปั้นโมเนี่ยบ่ได้บ้านเลย
บ่ได้บ้านเป็นยังไง
มันเละ
โอ้
มันดันไม่แต่มันเละมันดินตมมันพันในนอน
อืมอืมอืม
ไปลากไหอีกเก็บชิง <laughs> ไปลากไหอีกโอ้ยตายตายตาย
ประมาณได้สองทงตั้งหลักแล้ว เออใครนี่ล่ะขอให้งานสัก2 อาทิตย์ก็
ได้สองทงนี้แล้วอยู่ทงนี้ก็แล้วสองไหเหลือทงพุ่นพันในบ้านก็เลย
อืม
เอาทีละพ่อหรอก พ่อบ้านคุ้มหญ้าให้เรียบร้อยเลยท่านดอกจักบาทก็จักบาท <laughs> โอ้ยแต่ว่าได้มันก็ขันเข้าบ้านเองมันก็ลดต้นทุนได้หลาย
แม่นเลย
ครับลดต้นทุนได้หลาย
ตอนนี้จ้างก็ว่าแต่ว่าฉีดยา
ไปคิด
เลยสูบน้ำใส่มันลงวันน้ำมัน
พอมานี่พอ
ไป
มือนี่มือเอื้อนอาขานว่าใดก็เป็นมือฮื้อ
ขับมา
นั่นแหละมือเขาเล่นมือฮื้อ
กับขับดูว่าให้ขับเวลา
พอดีกลับมาคิดทั่วคุ้มยาพอดี
ถ้า เวลา
คุ้มยาพอดีครับ
ก็คือว่า
อันนี้ฉีดยาไว้แล้ว กลับมาพอดีสูบน้ำใส่
ก็
ทาง3-4 มื้อ
หน้าเออ
เตรียมตัวเดินทางแล้วครับ
การสกัด
ฉีดสารที่มันยามันก็สิลวกพอดี
ฉีดเอาบ่
นี่เพราะเขาไม่ได้คิดไง
ผมคุ้มหมดดิปั้นนั่นวะ เขาหวานปุ๊บเพราะตอนนั้นเขาหวานปุ๊บเพราะตะวันเสร็จปุ๊บหวานแล้วมือนี่มืออื่น คุ้มเลยครับแล้วมันบัดนี้เขาจะคุ้มมือเขาจะเข่าเกิด
ชมยังกัน
บ่เลี้ยงไห้เลี้ยงหน้า
อ๋อนี่ดีเมื่อกี้ก็บอกอันถามพ่ออาทิตย์อยู่
ครับว่า
ว่าไม่รอบนี้พ่อไปไง เพราะปกติงานกรุงเทพ สคริปต์คอนเสิร์ตแกไม่มีแล้วก็มันก็ลำแค่ฉากครึ่งไม่ได้ลำด้วยซ้ำก็คือเต้ย แล้วแกไม่ค่อยได้เต้ยแกก็เลยแบบไม่ได้ไป
ครับเอาไปด้วยกันไปด้วยกัน นะก็ไปผม เจ็บเยอะไม่มีตาหมดไปเยอะ <laughs> 3 วันก็ต้องไป คุ้มหญ้าคันคุ้มหญ้าคันเฮามันถ้าพอตาคันเฮาคุ้มได้ทีปุ๊บ วันนี้พอตาเขามันใหญ่มันหยังบัดนี้มันพอมันมีน้ำใส่จังหวะน้ำนี่คันบ่นั่นก็สูบใส่เอาปุ๋ยหว่านนี่มันสิบ่เกิดเลยเด้ เขามันสินั่นมันสินั่นไปเลยครับมันจบทีเดียวเลยถ้าเฮาฆ่ามัน ฆ่านี่คือฆ่าก่อนหว่านบ่เฮาว่าจั่งใด
คือ ผ่านหมายถึงว่าเฮาว่านเขาแล้วมันได้ประมาณจัก สองใบ
อ๋อ
เขาประมาณนี้ หญ้าสิเป็นเบี้ยอยู่นี่ คือเฮาเนี่ยหว่านเขาฉีดยาฆ่า
เออๆๆ
มันสิตายดี
อ๋อ
ได้3 มื้อปุ๊บเอาน้ำใส่หญ้า
เป็นนาโคกแม่นบ่
มันก็หน้าน้ำคลองแต่ว่าน้ำคลองนี่เขาปิดบ่ทันเปิดมา
แม่นบ่เป็นเขาเรียกว่านาตมกับนา เนี่ยทางเนี่ยเขาเอิ้นนาดินทรายเนี่ยนาดินล้วน คันทางฝั่งทางเสียงพุ่นสิเป็นนาตมนา เขาเรียกว่านาปังนาปีเฮ็ด
เออ
อันนี้เฮาเฮ็ดนาปีเทื่อเดียว
อืม
แต่ว่าอยู่บ้านอันอยู่นี่นี่คือคุ้มถ้าเฮาคุ้มได้ก็คือมันเกิดกับส่วนน้อย
คุ้มได้ก็ดี คุ้มได้ก็ดี
ครับคุ้มได้เกิดส่วนน้อยแต่ว่าคันเฮาว่าไปได้จั่งใดมันก็เกิดแซมเขาอยู่แล้วเกิดบัดนี้มันบัดนี้เฮาไปฆ่าแล้วมันบ่อยาก
คันสิฆ่าอย่าฟ้าวให้หญ้ามันใหญ่
อืม
ให้หญ้ามันเบี้ยนี่ ฉีดไปเลยยาได้ก็ตาย
เออ แม่นบ่
แม่น
ครับ
แล้วก็บัดก็เอาน้ำใส่บัด
อืม
โอ้ยบ่มีเกิด
โอ้แล้วคนละสูตรเนาะอันนี้ของผมนี่คุ้มแล้วเด้บัดนี้อันนี้น้ำบ่ขาดบัดเนี่ย
อืม
น้ำมาถึงจังหวะน้ำบ่ขาดแล้วนี่ก็คือกลับมานี่ สาม หว่านปุ๋ย จบเกมเลยบัดนี้ครับจบเกมกันไปเลย <laughs>
ได้การคือกันคุ้มได้คือกัน
เออได้การให้กันครับบัดนี้ก็
เอายายังคุ้ม
รอฮะ
สตาร์
ได้ครับ
เอายายังคุ้ม
เป็นยาคุมแห้งไหมครับ เป็นยี่ห้อหยังบ่ว่าบอกเขาว่าคุมแห้งครับ คุมแห้งมันสิแพงแน่ คุมเลนมันนี่350คุมแห้งนี่650 ครับครบเครื่องเลย
นี่ โอ้บ่น่าสตาร์เนาะ เครื่องมาคุ้มคือกัน
แม่นบ่เขาได้มา650พุ่นนี่
เออนั่นแหละ
นะ <laughs> หนึ่งขวดได้4ไร่
เออ
เออนั่นแหละครับเหมือนไปพันกว่าบาท3ขวด 4ขวดพอดี
เคยคุ้มคือกัน เออเคยคุ้ม
นะครับพี่น้อง
โอเค
นี่ครับเตรียมตัวออกเดินทางเอา ก็เฟื่อมีงานนี่ครับเฟื่อ วงหนึ่งวงสอง เอา ถอยครับถอยครับเฟื่อ
ผู้โดยสารยังว่าแบบ
<laughs> ฮะ ถอย
ผู้โดยสารยังว่ามาเปิดอยู่
เนี่ยโอ้ แล้วโชเฟอร์ไหมเนี่ยเนาะ
ไว้ตลอดแหละ
เอา
พอหลับตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง
บ่ให้นอนจักงีบอยู่
นี่
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นผู้โดยสารยังไม่ครบใจเย็น
ป่วยขึ้นเก่าละรถเข้าผู้โดยสารก็ครบอยู่
อ๋อพี่น้อง เตรียมตัวออกเดินทางแล้วครับ โอ้ไฟราคาไปวะสองหลวงมา <laughs> วันนี้มีอ้าวเมื่อนั้นก็ขาด ก็เปิดออกติดสี่ดวงอยู่วันนี้ติดสองดวง
ของเจ้า
เดี๋ยวแหลเร็วไปละ
มานะ
แนะนำกดน้ำแน่ให้แนะนำกดแน่
เร็วไปได้น้ำมันมันตันเนาะ
เนี่ย
วันนี้วันเอาไปตั้งแต่3 เดือนเนาะ
เอาดันเอาอีก3 งานนึงดอก
เออ ลำพังไปเปลี่ยนถังใหม่ไปซื้อถังใหม่มาแล้ว
ฮะ
เป็นซื้อถังน้ำมันใหม่มาแล้ว
โอ้
นี่ก็คุยเขาน้ำเลยก่อนมาเนี่ย ทุกรอบแบบนี้ทุกรอบ
รถไฟดิ น่าลอกฟ้าทางเฮียลงในทางหมด เออ ทางมันเหรอ
โอ้มันเป็นเหล็กแล้วนะ
เออมันเป็นเหล็กทางมันแล้วขอยกับหมูอ่ะ ไม่ว่า ปิดวงยัง
ยกออกมาได้ดีป่ะเนี่ย
โยกขึ้นมาได้อยู่แต่ว่ามันเหียใส่ในที่ว่าตัวบิดออกอะตัวไล่ออกมาหลอกอ่ะเนี่ยตัวนั้นมันเอาอะไรมันน้อย
โอ้ยมันมาตันเรากันแล้วกันนะ
มันเข่าฟ้าไว้หรอกพูดถึงอ่ะ
ที่มีแต่ของน้ำ
เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องเราจะเดินทางกันแล้วนะครับ ขอให้ทีมงานทุกคนเดินทางถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยโดยสวัสดิภาพทุกคันนะครับทุกคนทุกคันนะครับพี่น้องเอา ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า